ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะครับ แนะนำการ จัดรูปแบบ รายงานนะครับ ซึ่งที่ถามมาเนี่ยผม ไม่สามารถที่จะตอบได้ทุกอย่างนะครับ ก็เลย ต้องทำวิดีโอให้ดูนะครับ วิธีการ merge การจัดกึ่งกลางนะครับ รวมไปถึงการ จัดแพ็ก layout นะครับ ก็คือ ใช้ในการ พิมพ์รายงานต่างๆนะครับ อันนี้ที่คุณได้แนบมาเนี่ยผมเข้าไปดูแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ เห็นได้ว่าในข้างหน้าเนี่ยเว้นไว้เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้จริงแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปเว้นวรรคให้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ การจัดกึ่งกลางนะครับ การจัดกึ่งกลางเนี่ยครับ ตรงนี้ได้นะครับ นี่เดี๋ยว ผมขออนุญาต Copy ไปที่ไฟล์ใหม่เลยแล้วกันนะครับ ผมสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมจะคัดลอกข้อความตรงนี้ ผมไปสร้างใหม่ดีกว่า เดี๋ยวถ้าผมสร้าง อันเดิมเนี่ย มันจะทำให้สับสนนะครับออนใหม่เลยแล้วกัน เป็นการเริ่มใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะคัดลอกนะครับ จะคัดลอก ข้อความตรงนี้ไป Copy นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ใหม่ ก็วาง นะครับ วาง text ทีนี้ผมวางมาแล้วนะครับ วางมาแล้วจะเห็นได้ว่า ในส่วนนี้มันมีการเว้นบรรทัดนะครับ การเว้นบรรทัดเยอะเลย เดี๋ยวผมจะต้อง ลบในส่วนนี้ออกก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมลบออกไปแล้ว ทีนี้เราจะมาทำการ จัดหน้ารายงานกันนะครับ ดูว่าเดี๋ยวจะจัดยังไง สมมติว่าผมกำหนดให้ มีความกว้างถึงคอลัมน์ H นะครับ เพราะว่าหมายเหตุอยู่ในคอลัมน์ H คอลัมน์ H เป็นคอลัมน์สุดท้ายตรงนี้ นะครับ ผมขยายก่อนนะครับ ขยาย เวลาต้องการที่จะ ขยายพร้อมกันนะครับ เราก็คลุมทึบมันไปเลยนะครับ คลุมทึบมันไป แล้วก็ กด นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขยายได้ตามใจชอบตรงนี้นะครับ บรรทัดก็เช่นเดียวกันนะครับ สมมติว่าเนี่ยผม ต้องการที่จะขยายความกว้างของบรรทัดก็ เลือกแค่นี้นะครับ ความกว้างของบรรทัดมันก็จะขยายให้เรานะครับ โอเค ทีนี้ผมจะมาเริ่มจัดในเรื่องของหัวกระดาษนะครับ คอลัมน์ H เป็นคอลัมน์สุดท้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง preview ดูก่อน preview การพิมพ์นะครับ ตรงนี้ยังเป็นแนวนอนอยู่นะครับไม่ใช่แนวตั้งนะครับ ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยมันไม่สามารถจะแสดงข้อมูลครบแน่นอน ฉะนั้นเราต้องใช้เป็น แนวนอนนะครับ จาก Portrait ก็เป็น landscape นะครับตรงนี้ก็โอเค ก็จะได้ มุมมองภาพที่กว้างนะครับ เราก็จะเห็นเส้นประในส่วนนี้นะครับจะสังเกตเห็นเส้นประตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบเขตนะครับ ขอบเขตของกระดาษนะครับ คือถ้า เรา อันนี้เกิดออกมาอย่างนี้ อย่างนี้แสดงว่าหมายเหตุเนี่ยเวลาเราปริ้นออกมาเนี่ยหมายเหตุจะไม่เห็นนะครับฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องให้อยู่ในขอบเขตของเส้นประตรงนี้ไว้นะครับเส้นประตรงนี้จนถึงตรงนี้นี่คือหน้าหนึ่งนะครับนี่คือหน้าหนึ่ง หน้ากระดาษหนึ่งนะครับโอเคทีนี้เราก็ ทำการประสานเซลล์นะครับที่คุณบอกว่าเนี่ยมันประสานเซลล์แล้วมันหายไปเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทีนี้ผมจะลองประสานดูนะครับกด Merge and Center ตรงนี้ครับเห็นไหม มันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางพอดีนะครับแล้วก็จัดตรงนี้ชิดขวา ชิดซ้ายชิดขวากึ่งกลางนะครับยกให้สูงสุด หรือว่าเอาแค่พอดีหรือว่าเนี่ยให้มันติดกับบรรทัดล่างนี้นะครับผมเอาเป็นตรงกลางแล้วกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ก็แค่ merge มันง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากนี้ เดี๋ยวนะครับ merge ก่อนโอเคแล้วก็ จัดตรงกลาง เรียบร้อยครับในส่วนนี้เราก็สามารถที่เปลี่ยนฟอนต์ได้เลย ฟอนต์มันประมาณ14นะครับ14นี้ก็ขยายหน่อย หัวกระดาษ ถ้ามันยังเล็กไปเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับเป็น16นี้ เปลี่ยนสีเป็นอะไรได้ปกตินะครับตรงนี้เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเป็นสี สีแดงสมมตินะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นพื้นหลังนะครับพื้นหลังอะไรต่างๆก็สามารถที่จะใส่นี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของหัวข้อนะครับในส่วนของข้อจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีบรรทัดบนแล้วก็บรรทัดล่างนะครับที่ประสานกันนะครับ6กับ7ตรงนี้ เราจะประสานตัวบรรทัดระหว่างบรรทัดอันบนเนี่ยเราประสานกันระหว่างคอลัมน์นะครับแต่นี้เราประสานกันระหว่างบรรทัดนะครับ ก็ประสานมันไปนะครับนี้มันก็อยู่ที่ข้างล่างเราก็ดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาโดยตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันประสานปึ๊บปึ๊บนะครับ ส่วนนี้เบอร์โทร ตรงนี้เราไม่ต้องประสานนะครับเพราะว่านี่เป็นภาษาไทยแล้วก็นี่เป็นภาษาอังกฤษ ต่อไปในส่วนนี้เราก็ประสานมันนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนี้ก็ ประสานจัดกึ่งกลางประสาน จัดกึ่งกลางนะครับ ประสานจัดกึ่งกลางเรียบร้อยนะครับตรงนี้เรียบร้อย นี่ผมจะทำเส้นไว้ก่อนนะครับตรงนี้ดูเส้นนะครับตรงนี้คือขีดทุกเส้นนะครับ ตอนนี้ ถ้าแบบนี้คือขีดแค่รอบนอกนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ขีดแค่ด้านขวานี่ขีดแค่ด้านซ้ายนะครับ ทีนี้ก็ ไปลองเล่นดูได้นะครับลองเล่นดูได้อย่างที่ผมเคยตอบไปคือเราต้องลองเล่นนะครับ โอเคทีนี้ผมจะลองเป็นเลือกเป็น นี้นะครับ จะได้เป็นแบบนี้ ขอจัดแป๊บหนึ่งนะครับ นี้ความ ขนาดของตัวหนังสือก็จะเป็น 14 นะครับ 14 ส่วนนี้ก็จะเป็นแค่สัก10 11 นะครับ ตัวหนา ก็พอแล้ว โอเค นี้จะเล็กไปหน่อยแล้วก็ขยายมา นี่ก็ขยายมานะครับ ขยายยังไงก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันหมายเหตุเกินเส้นประไปนะครับ ก็เป็นนั้นว่าโอเคตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี้ก็ เสร็จในส่วนของการจัดกึ่งกลางนะครับ ทีนี้เราไม่ต้องการให้แสดงเส้นพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ไป ซ่อนมันได้นะครับ ตรงนี้ ซ่อนแท็บ formula bar นะครับ ซ่อน header ของมันนะครับ นี่ก็ซ่อนเส้นบรรทัดเห็นไหมไม่มีเส้นบรรทัดนะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะตีเส้นบรรทัด ผมตีเลยทั้งหมดนะครับปึ๊บนะครับ ตรงนี้ผมไม่ต้องการที่จะตีนะครับ ผมต้องการให้มันเป็น ว่างๆ ก็ใช้ตัวนี้ไปนะครับ โอเคนี่เอาใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามา จัด เขาเรียกว่า set print area นะครับนี่ก็คือกำหนดพื้นที่ในการพิมพ์นะครับ เวลาเราสั่งพิมพ์เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องทำไอหัวกระดาษเนี่ยเพิ่มนะครับ ให้ทำไว้แค่ที่เดียวก็พอนะครับ สมมติว่าผม Copy ตรงนี้ออกมานะครับ Copy ชื่อนี้มา แล้วผมก็คัดลอกวางไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ มันจะเกินมาแล้ว มันจะเกินมาเป็นหน้าที่2แล้ว ทีนี้ผมลองปริ้นดูนะครับตรงนี้ถ้าผมลากออกมาปุ๊บ ตรงนี้จะไม่มีหัวกระดาษนะครับ เราต้องมาสร้างหัวกระดาษเดียวทุกทีทุกทีทุกทีเนี่ยมันไม่ได้นะครับ นี่เราต้องสร้างหัวกระดาษทีเดียวนะครับ สร้างแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็กำหนดไปเลยนะครับ ไปที่ Page Layout ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็มา Print นะครับ Print Item ในส่วนนี้ นะครับ Print Area ในส่วนไหนเราก็เลือกไปเลย คลุมทึบในส่วนนี้ไปเลยนะครับ มันเลือกทั้งหมดนะครับ จากคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ H นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Top นะครับ Top นี่ก็คือ header ของมัน ตรงนี้เราก็เลือกแค่ ในส่วนของบรรทัดที่1ถึง7นะครับ แค่นี้ ถ้าเราต้องการจะมีส่วนท้ายหรือว่า footer เนี่ย เราก็สามารถที่จะระบุได้นะครับ footer แต่ว่าในตัวอย่างยังไม่มีนะครับ ผมให้ดูแค่นี้ก่อน แล้วก็กดโอเคไป โอเค แค่นี้เรียบร้อยครับ นี่เราลอง print preview ดูนะครับ เราก็ลากนี่มานะครับ ตรงนี้ยังเกินอยู่นะครับแสดงว่ายังเกินอยู่หมายเหตุนี้เราก็ หดมานิดนึงนะครับหดลงมา โอเค ทีนี้เราลองพรีวิวใหม่ เห็นไหมครับ ในส่วนของตรงนี้จะไม่เลื่อนเลยนะครับ ในส่วนของ หัวกระดาษจะไม่เลื่อนนะครับเราแค่ เลื่อนเมาส์ลงมานะครับลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้มันก็จะไม่เลื่อน มันก็จะเป็นประโยชน์เวลาเรากรอกข้อมูลไปเนี่ยเราสามารถที่จะกรอกออกมาได้เรื่อยๆเลยนะครับพอมัน สิ้นสุดบรรทัดเมื่อไหร่มันก็จะ ขึ้นหน้าใหม่ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสมมติเราต้องการที่จะเพิ่มคำว่านิสิตนักศึกษานะครับเป็นปริญญาโทเราก็เพิ่มต่อไปได้เลยนะครับ <coughs> นักศึกษานะครับ ปริญญาโทนะครับสมมตินี้ ก็เพิ่มได้มันก็จัดกึ่งกลางให้เหมือนเดิมนะครับหรือว่าเราต้องการที่จะขึ้นบรรทัดใหม่เราก็ แทรกนะครับแทรก insert เข้ามานะครับแทรก insert นะครับแต่ถ้าเราจะต้องการจะแทรกล่างมาเราก็มา insert ตรงนี้นะครับก็จะ insert ขึ้นมา ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับเรายัง print preview ได้เหมือนเดิม สมมติผมพิมพ์อะไรเล่นๆไปด้วยกัน ก็ลอง print preview ดู โอเคมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมทุกอย่าง นี้ก็ลองศึกษาดูแล้วกันครับเผื่อว่า จะ เข้าใจนะครับแล้วก็ลองหัดเล่นเยอะๆจะได้เห็นวิธีการใช้งานนะครับว่ามันใช้งานยังไงอะไรยังไงเนี่ยเราก็ลองหัดเล่นดูเพราะถ้าไม่ลองหัดเล่นเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะ รู้ได้ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ